สวัสดีครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นะครับจะพาเพื่อนๆไปนะครับเชื่อมต่อกับอีกหนึ่งแอปครับแล้วก็สามารถที่จะกดกดขุด Pi กับตัวของ Ethereum นะครับตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาครับหลังจากที่เราเข้ามาที่ Pi Browser นะครับเราก็มากดที่แถบสีม่วงนี้นะครับกดไปหนึ่งทีครับ พอกดที่แถบสีม่วงนี้ปุ๊บนะครับก็จะมาหน้านี้ครับให้ปลดตรงนี้ก่อนนะครับกดตรงนี้ให้สีม่วงมันหายไป หลังจากนั้นเลื่อนหาครับเลื่อนลงไปข้างล่างครับไปมองหน้าเลขสี่ครับหน้าที่สี่ เรากดเลขสี่เลยครับ พอกดเลขสี่แล้วเลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้นหาคำว่า Connect Social ตรงนี้ครับ กดเลยครับ พอกดแล้วก็ทำการเปิดครับ ครับ Open เลยครับ Open อีกทีครับตรงนี้นะครับ Open อีกทีหนึ่ง นะครับเสร็จแล้วก็นะครับนะครับตรงนี้ครับพอเรากดปุ๊บมันจะมีโฆษณาใช่ไหมครับอ่าเรากดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นโฆษณา นะครับก็ปล่อยให้โฆษณาเขาเดินไปครับ นะครับให้โฆษณาเขาเดินไปเราก็ดูโฆษณาเขาไปก่อนครับ นะครับสังเกตดูแล้วกันแล้วแต่เครื่องนะข้างล่างเนี้ยจะมีสีฟ้าเดินเดินอยู่นะครับและมองข้างบนแล้วกันนะครับมันก็เหมือนโฆษณาของไฟไซต์ที่เรากดกันนะครับ พอมีลูกศรให้เรากดลูกศรเพื่อจะกดหากากบาทปิดให้ได้ครับตอนนี้ก็เกือบสุดเกือบสุดแล้วนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเราดูโฆษณาให้จบครับ ดูโฆษณาให้จบเพื่อจะไปการลงทะเบียนสมัครให้เรียบร้อยตอนนี้ของผมก็จบแล้วครับเนี่ยครับสังเกตนะครับฝามือบนจะมีลูกศรตัวน้อยๆอยู่นะครับกดเข้าไปหนึ่งทีครับ นะครับหลังจากนั้นให้กดกากบาทปิดไปครับหน้าตาแต่ละคนตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับให้สังเกตเอานะครับ นี่สังเกตนะครับจะนับแล้วครับสองสามหนึ่งครับอ่าสองสามหนึ่งพอเป็นกากบาทผมก็กดปิดไปครับ กดปิดไปเลยนะครับอ่าโอเคนะกดปิดไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปหน้าที่ผมทำการสมัครให้เรียบร้อยแล้วนี่คือคือนี่คือโฆษณาของเขานะครับนี่คือโฆษณานะครับอ่าโฆษณาที่เราดูครับก็ย้ำนะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะที่เราดูเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นไหมก็จะโชว์เวลาเห็นไหมครับ พอโชว์เวลาปุ๊บได้เวลาได้ก็จะเป็นลูกศรตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็นลูกศรนะครับอันนี้คือโฆษณานะ อ่าพอลูกศรเรากดลูกศรเสร็จมันก็จะเจอกากบาทนะแต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกันอันนี้ผมย้อนให้ดูครับผมแคปหน้าจอให้ดูครับกดกากบาทปิดไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับถ้ามีกากบาทอีกก็กดกากบาทปิดไปครับโฆษณาจบแล้วครับต่อไปให้กดตรงนี้ครับหนึ่งที นะครับกดตรงนี้หนึ่งทีก็จะมาหน้านี้ให้กด Allow ครับ ให้กด Allow นี้ครับกด Allow ก็จะมาหน้านี้ครับนะครับให้นะครับทำการ get start นะครับย้ำนะครับไม่ต้องตกใจนะครับมีโฆษณาให้ดูโฆษณาให้จบ หากากบาทให้เจอนะครับและปิดโฆษณานั้นให้ได้ครับอย่าไปปัดแอปทิ้งนะครับดูให้จบนะครับอ่าหลังจากนั้นให้กด get start ครับกดเข้าไปเลยเริ่มการสมัครแล้วครับ อ่าตรงนี้ครับ begin ครับตรงนี้ครับสีดำนี้นะครับเข้าไป ก็มาหน้านี้ครับ มาหน้านี้ครับอ่าตรงนี้ก็ใส่โปรไฟล์รูปเราครับ ใส่โปรไฟล์รูปเรานะครับ ก็ตรงนี้ผมไม่ได้แสดงวิธีการทำนะ คุณใส่โปรไฟล์เองนะครับ เกิดเลือกเลือกรูปเอาครับ อันนี้คือรหัสของเราครับที่เราสมัคร Pi Network ไว้นะครับมันก็จะโชว์เลยครับ มันก็จะโชว์เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ให้เอารหัสผู้แนะนำมาใส่ครับ รหัสผู้แนะนำนะครับ ใครที่มีผู้แนะนำก็เอาผู้แนะนำมาใส่ ถ้าไม่มีก็จะเอารหัสผมไปใส่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ตรงนี้อ่าโอเคนะอันนี้ใส่รูปเสร็จแล้วครับ ใส่รูปเสร็จแล้วนะครับอ่าโอเคนะ ต่อไปก็ทำการกรอกนะครับ รูปเสร็จกรอกรหัสเชิญครับ กรอกรหัสเชิญครับ อันนี้คือย้ำนะ เป็นรหัสของเรานะ รหัสเชิญของผมเองก็เป็นตัว P ตัวใหญ่ ตามด้วยตัวเล็กนะ O R P U N สองห้าหนึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นรหัสเชิญของผมเองนะครับ กรอกเสร็จกด sign up ครับนะครับ กด sign up ไปหนึ่งทีครับ ก็จะมาหน้านี้ครับ เราก็จะได้หนึ่ง Ethereum นะครับ ไม่ใช่ E นะครับ Ethereum นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับส่วนจะใช้ประโยชน์ยังไง เดี๋ยวค่อยศึกษากันต่อไปตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กดเคลมครับ ถ้ามีโฆษณาก็ดูโฆษณาครับ ไม่ต้องตกใจดูโฆษณาไป แล้วก็กดเคลมครับนะครับ กดเคลมก็จะมาหน้านี้ครับ ก็ให้กดเคลมอีกทีหนึ่งครับนะครับ หลังจากนั้นก็นะครับให้ทำการนะครับมาหน้านี้ครับแตะที่ว่างก็ได้ครับ แตะที่ว่างตรงไหนก็ได้ครับ ให้หน้านี้มันหายไปนะครับ เพราะตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ แตะที่ว่างเลยนะครับอ่าแล้วก็นี่ครับ ตรงนี้เราก็จะได้เพิ่มเป็นจากแรกมีอยู่หนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดครับ ตรงนี้และครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เข้ามาใหม่ครับ เข้ามาเหมือนเดิมครับ เข้ามาเหมือนตอนสมัครครับ อาจจะต้องมากดทุกวันนะครับ ตรงนี้ผมก็เพิ่งจะสมัครไปเหมือนกันนะครับ เพิ่งไปสมัครไปเหมือนกัน ตรงนี้จะมีเมนูใช่ไหมครับ มีมีหน้าแรก มี staking ด้วย มีโปรไฟล์ มี wallet นะครับ มี explorer เรากดดูได้นะครับ กดดูได้ ตรงนี้เราก็กดดูได้นะครับ see more เราก็กดดูได้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปที่หน้าแอปจริงนิดหนึ่งนะครับ หน้าแอปของผมเองเลยนะครับ ตอนนี้ยังโฆษณาอยู่นะครับ ก็ให้โฆษณามาเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าตอนนี้โฆษณาอยู่นะครับ เดี๋ยวให้โฆษณาเดินไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาทัวร์หน้าแอปนิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้างหลังจากที่เราสมัครเสร็จ ตอนนี้เราสมัครเสร็จแล้วนะครับ สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับย้ำนะมีโฆษณาไม่ต้องไปปัดแอปทิ้งนะครับ ให้ดูโฆษณานั้นให้จบ หากากบาทนั้นให้เจอแล้วก็ปิดกากบาทไป มันเหมือนโฆษณาของไฟไซต์เลยนะครับ เหมือนโฆษณาของไฟไซต์ทำไมต้องมีโฆษณาครับ เพราะเป็นเรื่องปกติครับ มันมีผลประโยชน์นะครับ มันก็ต้องมีโฆษณาร่วมกันนะครับ เราในฐานะผู้เล่น เราก็เข้ามาเล่นนะครับ ได้ในสิ่งที่เราปฏิบัติปฏิบัติกิจกรรม เราก็จะได้ในกิจกรรมตรงนั้นนะครับ ได้ผลประโยชน์ในตรงนั้นนะครับ แอปพลิเคชันกับโฆษณาเขาก็จะได้ผลประโยชน์ร่วมกันตรงนี้ ที่ไหนมีชุมชนที่นั่นก็มีโฆษณาเป็นเรื่องปกติครับ ตอนนี้ของผมแถบสีฟ้าใกล้จะจบแล้วครับอ่าแสดงว่าจะต้องมีอะไรขึ้นมาครับอ่าต้องมีอะไรขึ้นมาเห็นไหมครับ เลขสี่เลขห้ากำลังขึ้นมาครับเนี่ยตรงนี้นะครับ สังเกตนะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันผมก็กากบาทปิดไปเลยครับกากบาทปิดไปนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับอ่าอันนี้เข้ามาหน้าของผมแล้วครับนะครับ มันก็จะมาหน้าหน้ากระเป๋าที่ผมเอ้ยหน้าอ่าที่ผมของผมจะได้ทั้งหมด สิบสี่ เอ ที Ethereum แล้วครับ ตรงนี้ และเรานี่ครับตรงนี้คือ invite ของเรานะครับ รหัสเชิญของเรากดเข้าไปดูครับ ก็จะเห็นอันนี้รหัสเชิญของผมเองเห็นไหมครับรหัสเชิญของผมเองอ่ะผม back กลับหนึ่งทีนะขอ back กลับหนึ่งที เสร็จแล้วถ้าเราจะดูเมนูต่างๆ เราก็กดได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมเองก็จะมีทีมงานที่สมัครเข้ามานะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีสมัครเข้ามา อันนี้ไม่ได้ใส่โปรไฟล์เห็นไหมครับ อันนี้ใส่โปรไฟล์นะครับ เราก็สามารถกดดูได้นะครับอ่าถ้าเราจะกดดู wallet อ่าลองกดดูนะครับ ผมจะอาจจะกดไม่หมดนะครับ กดดู wallet มันก็จะมีมูลค่าอะไรอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้ครับก็จะมีทีมงานเกิดขึ้นอยู่เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นทีมงานของเรา อันนี้ก็ราคาของ Pi Coin เลยนะครับจำนวนเรายังไม่มีใช่ไหมครับเราก็ค่อยๆศึกษาไปนะ ตรงนี้เราค่อยๆศึกษาไปนะครับสามารถที่จะ send ได้โอนได้อะไรได้นะครับ มันมีมีให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวอนุญาต back กลับนิดหนึ่งส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดไปที่ตัวนี้เกิดอะไรขึ้นครับอลองดูครับ อ่ามันก็จะมีอ๋อมีนี่ครับ อันนี้คือจำนวนที่นะครับเริ่มเข้ามานะครับ เริ่มเข้ามานะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางเห็นไหมครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เข้ามาตัวนี้เป็น Pi Coin นะครับ สามารถที่จะ receive ได้ send ได้นะครับ ฝากได้โอ้นะครับ หลากหลายครับ ส่วนเรากดเข้าไปตัวนี้ครับ กดเข้าไปตัวนี้ก็จะเป็นตัว Arthrum ตัวนี้ครับ Ethereum ตัวนี้ครับ มันคนละตัวกับ Ethereum นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ คนละตัวนะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันส่วนหน้ากระเป๋าเราก็มาสามารถมาเล่นได้ครับ อันนี้คือนะครับบันทึกข้อมูลของเรากดเข้าไป History นะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลนะครับอ่าก็จะมีบ่งบอกมานะครับ โอเค ใครสนใจยังไงก็ลองสมัครดูครับไม่ยากครับ สมัครไม่ยากแล้วก็อย่าลืมครับทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็เข้ามาทำภารกิจของเราครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้